สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมาแชร์นะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ ค่าขอต่ออายุบัตรนายหน้าประกันชีวิตนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางคปภ.ส่งมาให้นะคะ ส่วนกลางของคปภ.ส่งมาให้ หลังจากที่นิดมีการส่งเอกสาร ยื่นขอรับ เอ่อ ยื่นขอต่ออายุบัตรนายหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ทางคปภ.ก็จะส่งอีเมลแจ้งกลับมานะคะ หลังจากที่ตรวจสอบเอกสารเราแล้วว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องจะออก เอ่อ บัตรนายหน้าประกันชีวิตให้นะคะ หลังจากที่เราอบรมต่ออายุออนไลน์ครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ อ่า อ่า ดูวิธีการนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางคปภ.ส่งมานะคะ เรามาดูตรงนี้ วิธีการชำระเงินจำนวน สองร้อย บาท ผ่านแบงกิ้งนะคะ จ่ายบิล อ่ะ อันนี้นี่จะขออธิบายในแบงก์กรุงเทพแล้วกันนะคะ อ่า ถ้าท่านใดมีแบงก์อื่นก็ลองดูวิธีการนะ อ่ะ นี่จะมาที่หน้าแอปของกรุงเทพนะคะ อืม มาที่หน้าแอปของกรุงเทพแล้ว search คำว่าคปภ.เลยนะคะ อ่ะ ค้นหาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ สำนักงานคปภ.เพื่อค่าธรรมเนียมส่วนกลางกรุงเทพบัญชีถูกไหม เราดูตรงนี้นะคะ สองเจ็ดสามเจ็ด ดู ดู ดูเลขท้ายนะคะ สองเจ็ดสามเจ็ด เลขท้าย ไอ ดี นะคะ ตรงกันไหมคะ สองเจ็ดสามเจ็ด นะคะ เลข เลขที่การชำระเงิน ชื่อบัญชีตรงกันเนาะ อ่า แล้วก็เลขที่หนึ่งนะคะ กรอกเลขที่บัตรประชาชน กรอกเลขที่บัตรประชาชนเลขที่หนึ่ง นี่ก็จะคลิกเข้าไปในเมื่อข้อมูลทุกอย่างตรงกันแล้วนะคะ อ่ะ ก็ใส่ข้อมูลนะคะ อันที่สองรหัสการชำระเงินนะคะ เล็บที่สอง เอ่อ เก้าสามตัว แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ อ่ะ ใส่เก้าสามตัว แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของท่าน อ่า ที่ท่านลงข้อมูลไว้กับทางกปภ.นะคะ ห้าหกสามเก้า โอเค อ่า จำนวนเงินนะคะ สองร้อยบาท อ่า บันทึกก็ค่าต่ออายุบัตรนายหน้า พิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะคะ แต่ว่านิดพิมพ์เอาไว้กันลืมค่ะ บัตรนายหน้าชีวิตนะคะ อือฮึ แล้วก็กด อ่า ครั้งหนึ่งด้วย โอเค ข้อมูลถูกต้องไหมนะคะ ก็ไปดูว่าข้อมูลถูกต้องไหม อ่า ข้อมูลถูกต้องนะคะ สองร้อยบาท โอเค มีให้ชำระธนาคารอะไรบ้าง กรุงไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ กรุงเทพ กรุงศรีทหารไทยนะคะ ตามข้อมูลเนาะ โอเค อันนี้ก็จะกดต่อไปนะคะ มั่นใจแล้ว อ่ะ โอ ไอ ซี for free center โอเค โอเค ยืนยันค่ะ
อันเสร็จ
สิ้นนะคะ ระบบเปรียบทุกอย่างนี้ก็จะส่งอีเมลนี้ให้กับทางคปภ.นะคะ เมลที่แจ้งกลับมา อ่า นี่ก็จะแชร์ไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งอีเมลนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็จะส่งอีเมลกลับไป ช่องทางการชำระเงิน อ่า แนบเอกสาร โอเค นะคะ แนบเอกสารเห็นไหมคะ เราก็มากดตรงนี้ ตรงช่องทางการแนบเอกสาร ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็เพิ่งมาเข้าครั้งแรกเหมือนกันค่ะ นามสกุลหลักฐานการโอนเงินนะคะ อัปโหลดรูปภาพ ก็จะอัปโหลด เอ่อ โฟโต้นะคะ ก็จะอัปโหลดรูปภาพ อันนี้นะคะ อ่า ครั้งที่หนึ่งสำเร็จแล้วนะคะ เลือกค่ะ อ่า อัปโหลดค่ะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่งหลักฐานค่ะ อ่า เออเลอ เออ เออเลอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะคะ อ่ะ ก็ตามข้อมูลนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ลองทำดูค่ะ สวัสดีค่ะ